เนี่ยโลกนะมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆ นะไม่เคยหยุดนิ่งเลย ปรากฏการณ์อันนี้ไม่มีจุดตั้งต้น ไม่มีที่สิ้นสุด นะไหลไหลไหลผ่านไปเรื่อย อย่างถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ไหมเราก็เรียกว่าบ้านเมืองสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ผู้คนก็เปลี่ยนไปอย่างถ้าเราไปดูรูปเก่าๆเงี้ย รูปเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยคนในรูปทั้งหมดตายไปหมดละ ภาพบรรยากาศบ้านเมืองอะไรก็เปลี่ยนไปหมดละ อย่างเมืองลาวเมื่อก่อนนะก็เป็นแบบชนบทเยอะ มีต้นหมากรากไม้มีสัตว์อะไรเงี้ยนะ ร่มเย็น เดี๋ยวนี้ก็เหมือนเมืองไทยแล้วถ้ามีถนนนะมีรถไฟมีตึกอะไรต่ออะไรขึ้นมา ใช่ไหม เนี่ยบรรยากาศอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเปลี่ยนไปหมดละ ปรากฏการณ์ในยุค ชัยเชษฐานะแต่ในยุคสว่างวัฒนาก็ไม่เหมือนกันในยุคนี้กับยุคก่อนก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเคลื่อนไหวไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านเราไปตลอดเวลา มีความไม่เที่ยงตลอดเวลา เนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้ได้นะเราจะพบ สิ่งซึ่งไม่ไหล สิ่งซึ่งไม่ มันเที่ยงอยู่นะ ก็คือตัวธรรม จิตยังเข้าถึงธรรมธาตุ ตัวธรรมธาตุ เวลาภาวนาสุดขีดไปแล้วนะมันจะเห็นโลกทั้งโลกเนี่ย เป็นปรากฏการณ์เหมือนฝันอยู่นะ จิต มันแยกตัวออกมาต่างหากนะ แต่มันก็ไม่ได้แยกไปตั้งไว้ที่ใดที่หนึ่ง นะ มันก็ทรงตัวของมันอยู่อย่างนั้นนะ มันจะรู้นะว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมนั้นมีที่สิ้นสุด หมดที่จะไปต่อแล้ว ถึงจุดนั้น ตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่สิ้นทุกข์จริงๆเพราะไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหลายนั้นมันคือปรากฏการณ์ของทุกข์ไม่มีอย่างอื่นหรอก นะ งั้นเราค่อยๆภาวนานะมันจะเข้าใจ โลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ ถ้าเห็นอย่างนี้นะปัญญามันเกิดแล้วจิตมันก็ถอนตัวออกจากโลก เป็นอิสระจากโลก แต่ไม่ได้ถอนออกมาเป็นดวงดวงนะไม่ใช่เหมือนตอนทำสมาธิจิตถอดออกจากร่าง เป็นเกิดกายทิพย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ไอ้นั่นยังเป็นนิมิตอยู่ นะ นี่จิตที่มันเป็นอิสระนะไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีจุดไม่มีดวง ไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการจุติคือการตายไม่มีการอุบัติคือการเกิด